โตที่น้อง <laughs> วาสนาไผ่เนาะ โอ้ยนะ แฟนเพิ่นบอกใส่แพมเพิร์ส เขาติงกันแล้วเธอไม่ได้ดูชุดเหรอทักหากันแล้วเห็นรูปปั๊บเธอไม่ดูชุดก่อนเหรอไม่ได้ดูจริงๆกันบอกอุ้ย อาจารย์บอกงานเข้าแต่เขาขอชุดนี้ <laughs> ร้านนี้ได้ขายดีแท้ ไปยังหัวมันเท่าร้านไหน ล่าสุดมีคนทักไปหาชุดนี้ที่ร้านเขาบอก พิกัดมาวางเลยนะคะ อาร์ต คนหน้าอกชิดตรงนั้นนูนวาสนา มีดีมีตังขอบคุณค่ะ ยังไม่โด่ง พุงดันไว้ น้องอยู่เขาแบบกินอุ้มล้าเขาไม่มีพุงนะนี่พุงหายมันเริ่มขึ้นแล้วนะอางนะเอาพุงให้หายเอาพุงให้หาย เพลงกับมาชุดกับเขา ลงหาตรงที่นี่แหละนะ บอกหูจะคำจะบอกศูนย์อยู่แต่ว่า มันได้พลาดไปแล้วก็เลยบอกเธอก็ถือเธอก็บอกเขาว่าเธอใส่แพมเพิร์สสิ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ยืนยันครับ ยุกิมันก็อยากหัวที่ตอนแรกมันน่าลามนะกลัวแม่ว่ากลัวพ่อว่า จะว่าทำไมในเมื่อแม่ก็พลาดเหมือนกันเพราะเราเป็นคนนั่งเลือกชุดด้วยกันเขาส่งมาอีกชุดหนึ่งมันแบกขาไงกลัวมันจะโป๊กลัวชุดนั้นโป๊แต่ชุดนั้นน่ะเป็นผ้ามันขอบคุณค่ะแต่ชุดนี้เอ๊ะดูแล้วมันน่าจะ วิเป๊ะสุดดูไฮโซสุดมากชุดนี้ <laughs> โอ้ย ที่จริงเราต้องได้เห็นนะต้องไปดูที่ร้านมันก็ไม่มีเวลาคนเราไม่มีเวลาเราไม่อยากใส่ชุดซ้ำออกทีวีแต่ละทีเราหาชุดนะคะ ออกรายงานไหนเอาไม่อุ้มตัดชุดเยอะทำไมเพราะไม่อยากให้คนดูเบื่อ อยากให้คนดูได้เห็น อะไรที่แปลกใหม่ โอ้ยนี่ก็แปลกใหม่โพด ก็เลยรู้เลยว่ายูกิเป็นยังไง มันไม่ใช่แต่ยูกิถ้าเราเอามาใส่มันจะน่าดู ทุกคนถ้าเขาแบบเนี่ยหุ่นที่พวกฟิลประกวดนางงามเขาจะอย่างนี้แหละเขาก็จะใส่แต่ถ้าเป็นนางงามไปแล้วเขาเคยประกวดก็เขาก็ไม่ดราม่าเขาก็จะใส่ออกมาดูสวยเขาก็ใส่นะเขานางงามเขาประกวดมาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอดีน้องด้วยอายุวัยแล้วก็ด้วยที่น้องดูในลุคที่มาเรียบร้อยมาตลอดขอบคุณนะคะพักหลังมาก็จะมีแอบเซ็กซี่เล็กๆเขาโตขึ้นอ่ะ สัดส่วนเขาก็เปลี่ยนไปจากเด็กเขาก็เริ่มเป็นสาวเป็นสาวเริ่มจะเต็มสาวเต็มอะไรสะโพกอกเอิกเขาก็ออก มันก็ออกนั่นแหละ แม่พี่ชายน้องอยู่ที่ญี่ปุ่นรู้จักน้องเขาไหมคะ เขารู้ไหมตอนนี้มันขาดการติดต่อ แต่ถ้าเขา ติดต่อหาแม่อุ้มมาเขาก็จะรู้เขาดู เขาไม่ได้ติดต่อมาเลยอยากหัวไอ้ว่าเพื่อนๆ อย่าแต่น้องอยู่เลยพี่ว่าเวลาใส่กางเกงเลกกิ้งสามีบอกให้เปลี่ยน จริงเวลาเราใส่เลกกิ้งอ่ะไปดู วันนั้นแม่อุ้มใส่อะไรออกมาเพราะตุ้มบอกไม่โอเคยูกิก็ไม่โอเคไล่แม่เปลี่ยน ได้ขำกันอยู่ ขนาดเขาเองเขาก็ไม่โอเคเขาสกรีนเสื้อผ้าแม่เหมือนกันนะ คือเราอายุมาก ข่อยก็ใส่บ่ได้พี่น้องสมัยนั้นเลกกิ้งก็ต้องใส่คุ้ม ทุกคนนั่นแหละจริงๆมันจะมีอยู่สองทรงนั่นแหละอะอันเนี้ย มันจะมีอยู่สองทรงอะไม่รู้ใครจะเจอทรงไหนเราเกิดมาเนี่ยกรรมพันธุ์เราให้มาทรงไหนแค่นั้น ตระกูลเราให้มาทรงไหนแค่นั้นนะ พูดแล้วว่ากันแรงทรงพอยายตุ่มแล้วรู้สึกอิจฉาเด้ เราใส่ยังไงแล้วก็บตูนขึ้นไปใส่วะ น้องสูงแม่มันเลยฮัดอิงติงแม่ ใช่แล้วชุดนี้ถ้าคนเตี้ยหน่อยก็อาจจะ ทิ้งตัวอะไรเงี้ยหรือคือเกาขั้นมีเนื้อมีหนังก็เห็นแต่ว่าถ้าอย่างนางแบบเขาผอมเขาสูงนะแต่ว่าเขาผอมไงผอมมาก คนที่เขามาใส่เสื้อผ้าโชว์ จิ้มมาได้เลยค่ะ มาจอยลงเขาจะได้ไปใส่ชุดแนวนี้โดยที่บ่สวดบ่นุ่นหรือว่าใครผู้ใดโชว์ความสวดความนุ่นอยู่ก็คือเอาหน้าท้องให้หายจิ้มกาแฟอุ้มรักมาตะกร้าที่1ตะกร้าที่2ใครอยากหน้าใสก็คือสบู่ตะกร้าที่3ก็คือมาร์คทองคำนะคะ แต่ยังหัวเนาะแม่ๆเนาะ เขาก็ได้โซเลกันเรื่องนี้เดี๋ยว10 โมงแม่อุ้มจะลงไลฟ์เพราะว่าพ่อตุ้มจะไปเอาของเที่ยวแรกแม่อุ้มจะได้เตรียมตัว ไปเก็บของที่เอามาก่อนเมื่อวานนี้ให้เข้าที่เข้าทางมันเวลามันจะน้อยจะได้ลุยงานกันแล้ว นะคะ ถ้าสมมติว่าในกรุงเทพแม่อุ้มอาจจะไม่ได้ไปก็จะ นี่อยู่บ้านเพราะว่ามีหลานๆกำลังดื้อย่างอ้อมทิพย์อ้อมแดนแล้วพี่น้องเหมือนตาแล้ว แม่จอยก็เห็นเด้อแม่ว่า แซม แซมนี่ ใส่มาไฟกันหน่อยเด้อวันที่31เด้อมา ใครมาลอยกระทงพร้อมลูกๆอ่ะ PU เด้องาน PU กับ SP ไหม ใครเบิ่งเสียแปลงแล้วเสียตีมใด นางนพมาศบ่ ใส่ชุดนี้ขึ้นแบบทำผมเป็นนางนพมาศไหม ชมเอ่ยชมงามว่ะ ตอนแรกนางก็บอกว่าเอ๊ะทำไมพี่ๆในสตูมองกูจังวะสัน พี่เฟิร์สทำไงดีนะเฟิร์สบอกเอาไปใส่กางเกงที่แม่เตรียมมาใส่มายิ่งเน้นที่ในกางเกงอะไรนะ มันเป็นกางเกง ใส่ ข้างในกระโปรงอ่ะสเตย์อ่ะ มันยิ่งรัดทีเนี้ยหุยยิ่งเห็นพี่มอสบอกยิ่งเห็นเยอะอยู่ถอดกางเกง แต่จะส่งใน <laughs> มันมีซับอยู่ซับมันก็นายาวถึงหัวเข่าเลยนะ นี่ทำไมเอ้ายืนหลบเหลี่ยมหน่อยแต่มัน เป้าหญิง 30หรือ31 31ไหม ดูในคิวอ่ะดูคิวน้องยูได้เลยแต่อาจจะมีเพิ่มนะคะเพราะว่ายังไม่ confirm มาก็สรุปถ่ายหนังก็คือพฤศจิกานะป้าคือที่หัวหมุนดีแต่ว่าพฤศจิกา เสียบคิวหนังไปตอนนี้เขาจะให้ถ่ายเรื่องแรกก่อนเรื่องใหม่อ่ะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าด้วยนะคะ เขาบอกสะพานอะไรเปลี่ยนที่จะเป็นสะพานเพราะจะไปลอยกระทงกัน ตรงใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา รออัปเดตนะคะแม่อุ้มก็ไม่รู้ถามแอดนกยลดาได้เลยเพราะนางแอปอัปเดตงานให้น้อง ถามนกนะคะนกประสานงานอยู่เพราะว่าถ้าถามแม่อุ้มเรื่องงานตอนนี้แม่อุ้มทิ้งเรื่องส่วนงานคุณอยู่ให้คุณนกหมดเลย ประสานงานกันหมดเลยแม่อุ้มจะช่วยเรื่องแต่เรื่องชุดเห็นไหมช่วยเรื่องชุดช่วยทุกรอบแต่ว่าพลาดจนได้ดูได้ตาเปล่าไม่ได้นะคะกะตีเบิ้งอยู่ได้พี่น้อง ผ่าอย่างว่าว่าท่านเขาส่งรูปมาเป็นบ่ ในอันแกมอะ ในไอจีอะ ค่อยก็ตีเบิ้ง ผ่าอย่างว่า ผ่ายืดบ่กี้บ่น่าจะยืดนะแม่ท่าน ก็เป็นชุดที่เขาเคยมีอยู่หรือว่าจะใส่ชุดเฮาว่าท่านมันก็ว่าอยู่ บ่ดอกนะบ่น่าจะยืดเนาะเขาใส่คือแบบโอเคบ่ก็สวยเลยแม่ดูเป็นผู้ดีมากกว่าซั่น ก็จิ้มมาเขาก็มาส่งแล้วก็ไปงานเลยแหม ด่วนๆตอนแรกว่าจะใส่ชุดตัวเองแต่เอ๊ะเราใส่ชุดขาวนี่ก็บ่อยแดงนี่ก็บ่อยขาวคล้องคอก็บ่อยขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าด้วยนะคะอยากเป็น ชุดที่เป็น feel ผู้ดี ชุดนี้ก็จะเยอะไปแล้วก็นั่งเครียดเรื่องชุดกันอ่ะ ก็เลยตัดสินใจเช่า ก็ได้ผลเลยเป๊ะโบ๊ะบะเลย จิ้มมานะคะอีก6 นาทีเดี๋ยวมุมจะลงไลฟ์แล้วแม่อุ้มจะขออนุญาตไปทำงานบ้าน สวนกันไม่ได้จัดแต่เล็บถอดออกกับบ้านในว่าสิได้เฮ็ดเล็บได้เด้อพี่น้องเล็บนี่โป่งข่อยหลุดไหมวัน มันแม่นมันเน่าเลยถืออันนั้นทับตีนตั้งแต่ง่ายห้องให้คุณอยู่ตอนเดือนกรกฎา แล้ววันนี้ ข่อยก็ท่าเล็บกบไว้กบไว้ไหม มันเกิดอาการขึ้นล่ามันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า มันเน่ามันหลุดไหม ทรมานค่ะตอนนี้อยากไปร้านเฮ็ดเล็บค่ะ นิ้วโป้งเลยอะเล็บหลุดนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดินทรมานแต่ก็แบบ ต้องได้ทำนู่นทำนี่นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะจิ้มได้เลยยืนยันตะกร้าเลยนะคะเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ประธานบ้านพี่ยู่แจ้งอีกรอบนึงนะบอกกันด้วยนะคะว่า มาลัยที่จะมอบให้พี่พีวันมาจากออสเตรเลียยังอยู่กับแม่อุ้มนะคะ 15,000 บาทเดี๋ยวจะเอาให้ลูกตอนที่กลับจาก ญี่ปุ่น นะคะ เพราะแม่อุ้มบอกว่ามาเอาเงินสดได้พี่พีตอนเย็นเมื่อเอาไว้น้องแม่ก่อนเพราะเขามีโครงการจะไปสักลายบ่ได้สักซ้ำเจอาสักแล้วมันคำก็เลยเจ้าของก็เลยบ่ได้สักก็เลยได้ไปสนามบินแบบแห้วๆบ่ได้พ่อฮอดหน้าผู้สาวบัดนี้ แทนที่แบบไม่ตัดสินใจว่าจะไปสักลายนะก็จะได้อยู่ด้วยกัน เพราะน้องก็รีบกลับมาจะได้ไปส่งกันด้วย เพราะแผนว่าจะไปส่งจะพาไปส่ง แต่ดันไปค่ำอยู่ตรงร้านสักลายขอบคุณค่ะนางก็เลยได้รีบไปไม่รู้ได้เสื้อผ้าได้อะไรไปไหมพี่เพีย ไปแบบงงๆแน่ๆเลยหนูว่าหรือว่าเตรียมไปพร้อมหนูก็ไม่รู้ แต่ถามยูกิยูกิบอกก็ได้คำตอบว่าเนี่ยจะไปสักลาย แต่ว่างงว่า ไปถึงสนามบินแล้วตอนทุ่มหนึ่ง ไม่สรุป น้องใส่ชุดกระโปรงสั้นน่ารักสรุปไม่ได้สักลาย สักไม่ทันไม่ทันอยู่แล้ว โอ้ก็เลยตัวเพิ่นว่าเธออย่าสักลายไปแล้วล่ะ ไปถอดเสื้อยางเขาจับเด่น <laughs> แม่ มันไล่อะไรเนี่ย31งาน PU ค่ะโอเคเจอกันนะเจอกัน สรุปไม่ได้สักฟาวทุกเรื่องทีเนี้ย นั่นแหละอย่าตัดสินใจผิดพลาดว่ะเจอาร์ไปสักกันก็ไปเขาไปผู้เดียวอะไร เจ้าของชิวๆอยู่ว่าจะรับน้องไปกินเขาที่แรกน่ะ ก็บอกพ่อว่าจะไปรับ พ่อก็เลยไป ขนของ สรุปไปรอสักลาย ก็คือว่าสิแล้วไว้สิได้คิวไว้อย่างสินะมันบ่ได้ซะแล้ว โอ้ยจะสิฟ้าวสักกันมื้อนี้มามื้อหลังก็ได้ดอกไม่อาจจะอยากแบบ ได้ลายสวยๆไป เดินชิวๆที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย คิดว่า ไม่มีอะไรนะคะเขาเข้าใจกันอยู่บางคนคิดบางคนก็บอกว่าโอ๊ยทำไมไม่ไปส่งมันบ่ได้มันฉุกละหุกไงทั้งนั้นกับฉุกละหุกทั้งนี้กับมานั่งรอแล้วมันก็ ไม่รู้ว่าพี่อยู่ตรงไหนพี่หล่อยังโทรถามพี่มันอยู่ไหน ทุกคนถามหาหมด แล้วใดๆคือมาจากร้านสักลายแล้วเข้าไปในอันนั้นก่อนเพื่อนนะไปกินเข่าไปนะ แล้วมัวหายทั้งนอกเลยนะ จะเหยียบหัวอะไร พี่หล่อก็ในโทรคุยกับพี่หล่อพี่หล่อบอกยังหาไม่เจอเลยอ่ะแม่มันอยู่ไหนอ่ะเอา คือบอกน้องว่าไปฮอดสนามบินแล้วตอนแรกน้องก็ตัดสินใจจะนั่งแก๊ปตาม แล้วพี่หล่อบอกว่าไม่เห็นพี่พีเอ้าตกมันอยู่ไหนอ่ะหรือว่ายังไม่ไปเอ๊ะหรืออะไรยังไง สรุปเข้าไปก่อนเขาแล้วค่ะเข้าไปแล้วไม่ได้เจอกันเลยก็เลยบอกตามไปนี่ว่าจะพาลูกไปส่งพี่พีเมื่อวานนะประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ เพราะว่าขึ้นเครื่องอ่ะ 4 ทุ่ม เขาจะเข้าไปข้างในอ่ะ 2 ทุ่มครึ่ง แต่ว่าพี่พีเข้าก่อน <laughs> นั่นแหละก็เลยแบบชวดกันค่ะ ถือซะว่า ไม่เป็นอย่างเดี๋ยวมาพอกันหลังมือ นั่นก็ได้ เด็กๆเขาเข้าใจกันค่ะไม่มีอะไรนะคะแม่ๆการตัดสินใจผิดพลาด <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะทุกท่าน เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วอีกนาทีเดียวนะคะใครอยากได้อะไรก็ไปจิ้มที่หน้า showcase ได้เลยหรือพันธมิตรขึ้นไลฟ์ก็ช่วยพันธมิตรเราได้ ตัวแทนขายที่ไหนก็คือ เข้าไปอุดหนุนได้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะมานั่งเว้าพูดคุยกันเด้อ รักทุกคนเด้อรัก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 ทุกคนน่ารัก นะคะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะเดี๋ยวมึงขออนุญาตเฮ็ดงาน โอเคไหม